สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่พี่วุฒิอยู่ที่อ่างขางครับณบริเวณแถวนี้ก็คือบริเวณจุดชมวิวครับหรือจุดจุดที่เรามาชมวิวมาถ่ายรูปมาซื้อครับสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่แปดสิบครับที่อ่างขางนะครับบริเวณแถวนี้ใกล้ๆชายแดนนะครับใกล้ๆกับบ้านนอแลนะครับหรือเขาจะเรียกกันว่าไร่สตรอเบอรี่อ่างขางบ้านนอแลนะครับเข้ามาครับบรรยากาศครับโอ้โหมองไปสุดหูลูกตาเลยครับเป็นบันชั้นบันไดปลูกคล้ายๆกับชาเลยครับแต่ที่นี่ไม่ใช่ชานะครับที่นี่จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ครับพี่วุฒิมาอย่างที่บอกคลิปที่แล้วครับพี่วุฒิมาเร็วไปนิดหนึ่งนะครับปกติต้องมาประมาณเสาร์ที่สองของเดือนมกราประมาณวันเด็กนั่นแหละครับเข้ามาข้างในนี้ครับทุกอย่างจะสมบูรณ์หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ออกลูกครับออกลูกให้ดูครับเยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วก็เขาก็มีขายให้เยอะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสตรอเบอรี่ณสถานณสถานที่แห่งนี้นะครับเข้ามาถ่ายรูปครับตรงนี้จะเป็นเก้าอี้ครับเราก็มาถ่ายรูปเอามายืนครับจุดชมวิวณแห่งนี้ครับเหมือนไร่ชาครับ โอ้โหมองดูสุดหูลูกตาครับภูเขาสลับซับซ้อนครับวิวหลักล้านครับมองแล้วสบายตาสบายใจครับเราเล่นโซเชียลเราเล่น TikTok เราเล่นมือถือเยอะๆนะครับเราควรจะออกมานี่คือ ดอกครับเขากำลังออกดอกเยอะไปหมดเลยครับออกดอกเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นมีกำลังเริ่มมีลูกครับกำลังเริ่มมีเท่านั้นครับตอนนี้ต้นกำลังสมบูรณ์มากๆเลยเรามาเล่น TikTok เรามองออกไปไกลๆครับมองเพื่อเพื่อว่าให้สายตาเราให้ธรรมชาติเยียวยาสายตาแล้วครับเราก็จะได้ตาไม่ฝ้าไม่ฟางนะครับ เราไม่ใช่ว่าก้มหน้าก้มตาเล่นกันอย่างเดียวนะครับเราต้องมองออกไปกว้างๆมองสีเขียวเยอะๆนะครับแล้วก็สายตาเราก็จะดีครับชีวิตจะมีความสุขนะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศเป็นขั้นบันไดนะครับไม่ใช่นาขั้นบันไดไม่ใช่ชานะครับแต่นี่คือสตรอเบอรี่ครับไร่สตรอเบอรี่ฮะสุดหูลูกตาครับมองแล้วสบายใจครับเห็นไหมชาวบ้านเจ้าของสวนเขากำลังรดน้ำกันช่วงนี้กำลังบำรุงแล้วลูกกำลังออกลูกเลยครับเยอะแยะไปหมดเลยครับสวยครับสวยจริงๆเลยบรรยากาศครับถึงได้บอกว่าวิวหลักล้านครับพี่วุฒิมาอ่างขางครับก็ต้องแวะเข้ามาครับไม่ว่าจะมีลูกสตรอเบอรี่หรือไม่มีก็มาดูท้องฟ้าก็สวยภูเขาก็สวยที่นี่สวยจริงๆเลยครับวันนี้